เดี๋ยวขอหาลูกสาวก่อนนะ
ลูกชาย
ถ่ายได้หมดแล้ว
ชื่อลูกชายมีทำงานแล้ว
ธนาคารเกษตรสหกรณ์ลูกสาวเป็นดีไซเนอร์แต่ถ้าได้เป็นตำรวจดี
ที่ไหน อยากเป็นตำรวจ ได้เรียนท่าน
เอาหน่อยนะ
หมุนฝั่งนู้นหมุนฝั่งนู้นแม่แม่แม่ แม่เชิญนะ มาลูก แม่ พี่ชาย แม่ พี่ชาย ลูกชายมาลูก แม่เราอะไรฟัง แม่นี่นะครับ คือ ท่านผบ.ตร.ก็ห่วงใยนะครับแล้วก็ความแล้วพวกเรา ก็เสียใจสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น หน้าที่ของพวกเราคือว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะต้อง หาสาเหตุของการเสียชีวิตให้เกิดความชัดเจน สงสัยในต่างๆนี้ ซึ่งผมเรียนถามท่านเมื่อเบื้องต้นก็ การชันสูตรพลิกศพก็ดีนะครับพยานแวดล้อม
พี่เอาไปสูงนี่พี่
ก็ น่าเชื่อว่าในเบื้องต้นนี้นะครับน่า จากการ ฆ่าตัวตายนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นการสรุปข้อมูลเบื้องต้น ท่านจะต้องไปหาต่อนะครับว่ามีข้อสงสัยในประเด็นไหนบ้างอย่างไรก็อยากให้คุณแม่ ลูกได้สบายใจนะครับในเรื่องของคดีในเรื่องของสิ่งที่ นะครับเพราะว่า คุณพ่อก็เป็นคนดีนะครับ แต่ว่าเรื่องราวอื่นๆที่เราจะต้องดำเนินต่อไปเนี่ยคือเรื่อง ความช่วยเหลือต่างๆนะครับแม้ว่า จะไม่เข้าเกณฑ์หรือไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆแต่เรา ก็ถือว่าทั้งเงินฌาปนกิจเงินช่วยเหลือต่างๆโดยเฉพาะลูกสาว ที่อยากจะเข้าไปดูก็จะนำกลับเรียนท่านผู้บัญชาการแห่งชาติให้นะครับ ว่า ก็น่าจะมีช่องทางนะครับก็จะได้สืบทอดเจตนารมณ์คุณพ่อไปได้นะครับในการที่จะเป็นตำรวจต่อไป ในเรื่องอื่นๆคุณแม่มีอะไรจะ เรียนฝากเรียนท่านผบ.ตร.หรืออยากจะให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการ
ขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ โดยเฉพาะวันที่เกิดเหตุวันแรก ท่าน
ผู้จัดการนครบาลก็มา
ผู้บัญชาการค่ะแล้วก็ ท่านผู้บัญชาการนครบาลท่านผู้บัญชาการแล้วก็ตำรวจเยอะแยะมากมายค่ะที่มาให้ขวัญกำลังใจในฐานะที่ เป็นตำรวจด้วยกันค่ะ วันนั้นถ้าไม่มีท่าน ที่มาช่วย งงไปหมดนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ท่านก็ดูแลเต็มที่ท่านใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะที่มาดูแล
ทางครอบครัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิต
ขอให้เป็นการพิสูจน์ทางด้านหลักฐานดีกว่านะคะ
แต่ในเมื่อ
ไม่อยากจะคิดอะไรที่มันไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคะ
แต่ในเมื่อสามีของคุณพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ
ทุกอย่างน้องถ้าสิ่งไหนที่เรายังไม่รู้แน่ชัด เราจะตอบเลยนะคะ มันจะกลายเป็นสองแง่สองง่ามและมันจะกลายเป็นอะไรที่ไม่รู้ที่มันบานปลายกันไปเยอะ
ก็คืออยากให้รอผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
พี่ขอยึดหลักของการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วพี่เชื่อถือว่าสถาบันนิติวิทยาเขาหรือว่าคุณหมอเนี่ย ท่านก็คงทำตามจรรยาบรรณของท่านนะคะ
เรียนถามท่านรองผบ.ตร.ค่ะเราจะให้ความมั่นใจกับพนักงานสอบสวนทั่วประเทศได้ยังไงนะคะในเมื่อตอนนี้โครงสร้างของ ในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยยังไม่ออกมาอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเป็นกังวลในปัญหานี้ไหมคะ
คือ จากท่านการแห่งชาตินะครับให้เป็นหัวหน้าคณะทำงานในที่การที่จะกำหนดตำแหน่ง หรือที่อยู่ของพนักงานสอบสวนนะครับหลังจากที่เราได้มีการ เปลี่ยนแปลงหรือ เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านนะครับเพื่อการปฏิรูปการทำงานในระดับ สถานีตำรวจ ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเราทำอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับในส่วนที่1ก็คือว่าทางสำนักงานกำลังพลเนี่ยกำลังกำหนดตำแหน่งว่าในแต่ละสถานีตำรวจเนี่ย เราจะมีพนักงานสอบสวนในตำแหน่งรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสารวัตรสืบสวนสอบสวน แล้วก็รองสารวัตรเนี่ย มากน้อยแค่ไหนอย่างไรซึ่งแต่ละสถานีตำรวจเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน สถานีตำรวจใหญ่ที่มีคดีมากก็คงจะมีพนักงานสอบสวนเนี่ยลงไปทำงานค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนชุดใหม่นะครับเป็นการสร้างบ้านให้กับพนักงานสอบสวนที่จะต้องกลับมาทำหน้าที่ใหม่ในการที่จะบูรณาการทำงานฝ่ายต่างๆในแต่ละสถานีตำรวจนะครับก็โดยจะมีหัวหน้าสถานีตำรวจไม่ว่าจะเป็นระดับผู้กำกับรองผู้กำกับก็จะเป็นผู้บริหารจัดการในระดับสถานีตำรวจสำหรับการอำนวยความยุติธรรมในเบื้องต้นก็จะมีฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสวนฝ่ายป้องกันปราบปรามต่างๆช่วยกันทำงานแบบบูรณาการ แต่ละโรงพักก็จะมีจำนวนพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับนั้นในสรุปประเด็นก็คือว่าจำนวน10,000 กว่าคนพนักงานสอบสวนที่เคยทำงานด้านการสอบสวนเป็นสบต่างๆเนี่ยก็จะกระจายกันลงไปทำงานในระดับสถานีตำรวจต่างๆที่มีจำนวนไม่เท่ากันนะครับสถานีตำรวจขนาดใหญ่ที่มีคดีเยอะก็จะมีพนักงานสอบสวนค่อนข้างเยอะอาจจะมีรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนเนี่ยสัก4 คน มีสารวัตรสืบสวนสอบสวนค่อนข้างเยอะมีรองสารวัตรมากมายแต่ในโรงพักที่มีคดีค่อนข้างน้อยก็จะจำนวนก็จะน้อยลงไปทั้งนี้ก็เพื่อให้การทำงานเนี่ยสามารถรองรับกับการเกิดของคดีรองรับกับการอำนวยความยุติธรรมในเบื้องต้นแต่ว่าสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านรองนายกพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับต้องการก็คือว่าอยากจะปฏิรูปการทำงานอำนวยความยุติธรรมในระดับสถานีตำรวจขึ้นใหม่นะครับให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้เข้ามาทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการนะครับหมายความว่า คนที่เป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนก็สามารถที่จะไปประสานงานกับฝ่ายอื่นได้ในการรวบรวมพยานหลักฐานในการที่จะออกท้องที่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ สำหรับ พนักงานสอบสวนในระดับผู้กำกับขึ้นไปนะครับคือโรงพักเนี่ยมีหัวหน้าสถานีตำรวจเป็นผู้กำกับเพราะฉะนั้นรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสารวัตรสืบสวนสอบสวนเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่เรายังมีกลุ่มพนักงานสอบสวนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นผู้กำกับขึ้นไปคือพันตำรวจเอกขึ้นไปนะครับจนถึงรองผู้บังคับการเนี่ยก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าในกรณีนี้อาจจะมีบางส่วนเนี่ยไปทำงานในระดับกองบังคับการ หรือจะมีบางส่วนเนี่ยไปทำงานในระดับกองบัญชาการอย่างเช่นกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือตำรวจตอนภาคต่างๆที่จะตรวจสอบสำนวนอะไรต่างๆที่มาจากพนักงานอัยการเพื่อมีความเห็นนะครับอันนี้อาจจะตั้งเป็นกองบังคับการนะครับอาจจะเป็นกองบังคับการกองบังคับการคดีกองบังคับการกฎหมายอะไรต่างๆอันนี้แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บังคับการได้นะครับแล้วก็ทำงานด้านนี้หรือจะไปเป็นผู้บังคับการอื่นๆก็ได้รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนก็มีความเจริญเติบโตก้าวหน้าสามารถเป็นผู้กำกับโรงพักได้ ก็หมายความว่าเราต้องการเปิดนะครับต้องการเปิดให้ข้าราชการตำรวจทุกสายงานเนี่ยมีโอกาสที่จะแคนดิเดตการแข่งขันกันในการทำงานแล้วก็ไปเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจในระดับผู้กำกับไปเป็นผู้บังคับการไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับการจังหวัดผู้บังคับการอะไรต่างๆก็ตามเป็นผู้บัญชาการแล้วก็สามารถแคนดิเดตจนถึงขึ้นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการแล้วก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ